ครับวันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับกับเจ้า Toyota Fortuner 2.4G ปี 2020 นะครับในราคาเพียง 909,000 บาทนะครับตัวรถสีขาวเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อน้องฟิวได้เลย 065-740-0689 นะครับเบอร์น้องฟิวสามารถ add ไลน์ได้นะครับบอกเลยว่าได้ในส่วนของตัวรถสภาพโคตรสวยแล้วเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับก็เอามารีวิวให้ก่อนนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับหรือว่าค้นหาน้องฟิวบ้านฟ้านะครับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับนี่บอกเลยว่ารถสีเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยๆนะครับโคมไฟของเขาบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับนี่ไฟเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟของเขาสวยมากนะนี่ไฟแท้เดิมโรงงานนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับนี่ LED นะครับในส่วนของตัวไฟเนาะสภาพรถสวยมากนะครับในส่วนของตัวรถนะครับก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกด้วยนะครับนี่ตัวนี้เป็นจุดเซ็นเซอร์ไหมตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับนี่ใครที่ดูคลิปย้อนหลังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องฟิวหน่อยนะครับนี่มาดูในส่วนของตัวรถนะครับกระจังหน้าของเขาสีดำนะครับตัดด้วยตัวรถสีขาวนะครับนี่โลโก้ก็จะเป็นโตต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ Fortuner นะครับเติมสต็อกมาให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าหาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับนี่ก็ตัวนี้นะครับก็ตัดด้วยโครเมียมตัดด้วยสีดำแล้วก็ตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับปี 2020 2.4G นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ7 ปีนะครับ ก็ผ่อนอยู่สบายๆเนาะนี่ สำหรับใครที่สนใจแบบบางคนหารถไซส์ใหญ่อยู่นะครับก็
ป้ายแดงผ่อนประมาณ20,000
ใช่ป้ายแดงผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 บวกนะ 25,000 บวกนะครับเพราะว่าราคาป้ายแดงอยู่ประมาณล้านกว่านะครับของเราอยู่ 900,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 นะครับนี่จัดเต็มฟรีดาวน์นะถ้าผ่อน 18,000 นะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ตัวนี้มีไฟ daytime ด้วยนะครับทุกคน ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับนี่ ในส่วนของตัวรถนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวยาง ในส่วนของยางนะครับน้องฟิวเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับนี่สภาพยางใหม่ๆดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลยนะครับส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นราวหรือว่าคานด้านบนนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับนี่เอาไว้เวลาเรายึดของนะเวลาเราตั้งของไปแคมปิ้งไปเที่ยวต่างๆนะครับตั้งของเราสามารถยึดนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนู้นได้นะครับตัวรถนะครับก็มีในส่วนของบันไดด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานนะครับด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนี่ ในส่วนของโลโก้นะครับก็จะเป็นโตต้านะครับนี่ปั๊มนะครับเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของรอบๆคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของภายในภายนอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับรถจอดเยอะนะครับอาจจะพาเปิดประตูยากนิดนึงนะครับตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับ นี่รถสีเดิมโรงงานนะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้น้ำมันอะไรครับพี่ตอง น้ำมันดีเซลใช่ไหมนี่น้ำมันดีเซลนะครับเครื่อง 2.4G นะครับนี่สภาพสวยนะทุกคนในส่วนของตัวรถนะครับ ด้านท้ายนะครับโคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับทุกคนนี่ไม่มีรอยแตกเลยนะใช้งานยาวๆเลยนะครับสภาพสวยๆรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวรถก็จะได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัว Fortuner ด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมนะครับโลโก้จะเป็นโตโยต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับตัวสปอยเลอร์นะครับตัวครีบฉลามน้องฟิวก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่มาดูในส่วนของด้านหลังกันนิดหนึ่ง อาจจะต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะแล้วไม่ต้องใช้เยอะนะแค่เปิดดึงมันก็เป็นโช้คแบบ จะเป็นตัวโช้คนะทุกคนนี่เราเปิดปุ๊บดึงมันก็ดีดให้นะครับนี่มันก็จะดีดแบบนุ่มนวลนะครับนี่มาดูในส่วนของภายในของเขานี่ตัวเบาะนะครับสามารถพับเบาะเก็บเบาะได้นะครับหรือว่าเราไม่อยากพับเบาะเราก็แค่ปลดตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ตั้งนะครับนี่ ได้นะง่ายๆนะครับเบาะด้านหลังนะครับก็เหมาะสำหรับเด็กนะครับเด็กเล็กๆน้อยๆนะครับเด็กน้อยนะครับนี่ก็สามารถไว้เบาะตรงนี้ได้นะครับให้เด็กด้านหลังนั่งนะครับช่องแอร์ต่างๆมีไม้เรียบร้อยนะครับนี่ สภาพสวยมากนะไม่ต้องกังวลว่าเด็กด้านหลังจะร้อนนะครับเรามีช่องแอร์ให้ถึง2จุดเลยนะครับ ด้ามจับซ้ายขวาก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ power outlet มาแล้วนะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่สภาพบอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับให้ดูในส่วนของตัวน็อตนะครับ ในส่วนของตัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดนะครับนี่ ตัวรถก็เป็นตัวโช้คซ้ายขวานะครับรองรับน้ำหนักได้ดีเลยนะครับในส่วนของตัวท้ายนะครับนี่จุดแต้มสีอยู่ครบเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ กล้องมองหลังมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ใช้แรงแบบน้อยมากนะครับทุกคนอาจจะต้องไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับหรือว่าเคยอยากเอาไปเป็นไฟฟ้าด้านหลังนะครับก็จะมีตัวแปลงมานะครับก็มีปุ่มแปลงมาให้แล้วนะครับก็สามารถไปดำเนินการทำได้นะครับ มาดูในส่วนของ ด้านหลังเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คกันก่อน นี่ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับนี่สภาพเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยๆนะครับในส่วนของตัวรถบอกเลยว่ารถของเรารับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวน้องฟิวนั่งให้ดูในส่วนของภายในหน่อย ในส่วนของภายในของเขานะครับคือกว้างมากนะทุกคนนี่คือถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับน็อตจากโรงงานไม่มีขยับเขยื้อนลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วนะครับกระจกออโต้นะครับทุกคนกระจกออโต้4บานนะครับนี่ด้ามจับก็จะมีนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องแอร์ด้านบนนะครับ2จุดนะครับไม่ร้อนเลยแล้วเราสามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะครับนี่สามารถปรับแอร์แบบออโต้หรือว่าเลือกปรับแอร์ได้เลยนะครับนี่ ไฟซ้ายขวาเปิดได้ปกตินะครับ ตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับตัวนี้สามารถพับแขนวางแขนได้ด้วยนะครับนี่พับแขนวางแขนได้ด้วยนะครับวางแก้วน้ำได้นะครับ สวยมากๆนะในส่วนของตัวรถนะครับติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีในส่วนของpower outlet นะครับแล้วก็ตรงนี้วางโทรศัพท์มือถือได้นะครับนี่ เป็น power outlet นะครับตรงนี้ก็ปลั๊กไฟบ้านนะครับเป็นปลั๊ก2ตานะครับ กระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวานะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่แขวนแก้วน้ำนะครับแขวนของต่างๆนะครับก็มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับสภาพรถของเขาบอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับอ่ะเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนี่ เลยลงมาเลยนะครับนี่ไปดูในส่วนของด้านหน้านะครับดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลย นี่ ให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ นี่สภาพเม็ดอาร์คบอกเลยว่าเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆนะครับด้ามจับทางขึ้นมีมาแล้วนะครับตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับแล้วได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ได้ส่วนของเบาะไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดนะครับตัวรถนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังพวงมาลัยของเขาเป็น multifunction นะครับเดี๋ยวน้องฟิวรีวิวด้านในให้ดูหน่อยนะครับนี่ โอ้โห ขึ้นลงสะดวกมากนะครับแล้วบอกเลยว่ารถ Fortuner เป็นรถที่ใหญ่นะครับมุมมองของเขาก็จะสูงนะครับก็บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับตัวพวงมาลัยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับซ้ายขวาแบบนี้รับสายวางสายต่างๆนะครับพวงมาลัย4ก้านนะครับหุ้มหนังนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 105,556 กิโลนะครับปุ่ม boost start นะครับตัวนี้สามารถวางแก้วน้ำด้านหน้าได้ด้วยนะครับนี่ปรับกระจกออโต้4บานนะครับมาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างนะครับ หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ เขาเรียกว่าเชื่อมต่อ map นะครับเชื่อมต่อ Google Map ได้ด้วยนะครับนี่แผนที่ต่างๆนะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับตรงนี้ก็จะหุ้มหนังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บความเย็นนะครับตัวนี้เหมือนเราซื้อของนะครับสามารถเก็บความเย็นในนี้ได้นะครับก็ไม่ได้เย็นมากนะครับก็ รักษาอุณหภูมิได้เยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับนี่คู่มือการใช้งานรถต่างๆมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่ครบนะครับทุกคนเกียร์ออโต้นะครับนี่ตัวนี้ก็วางของวางต่างๆวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับกุญแจนี่โอ้โหกุญแจ2ดอกนะครับทุกคน นี่ กุญแจรีโมท2ดอกนะครับตั้งวางแก้วน้ำได้นะครับวางโทรศัพท์มือถือได้ตัวนี้ตัดด้วยลายไม้นะทุกคนนี่ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับพับแขนวางแขนได้นะครับช่องเก็บสัมภาระแบบกว้างเลยทีเดียวนะครับนี่ กระจกออโต้แอร์ออโต้นะครับสามารถปรับแอร์แบบออโต้ได้ด้วยนะครับสภาพสวยๆแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับนี่ตอนนี้กระจกมองหลังนะครับ แล้วก็เปิดกระจกซ้ายขวาได้เรียบร้อยนะครับนี่มีด้านซ้ายนะครับด้านขวาไม่มีเนาะขวาไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถตั้งใส่แว่นตาเนาะ ไฟก็ติดปกตินะครับ สภาพสวยๆแอร์เย็นฉ่ำ แอร์ดังแอร์ดังไหมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนี่ สภาพสวยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับในส่วนของเจ้า Toyota Fortuner นะครับหรือว่าอยากจะดูรูปรถเพิ่มเติมนะครับอยากดูห้องเครื่องเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อหาน้องฟิวได้เลยนะครับที่เบอร์ 065-740-0689 นะครับน้องฟิวส่งรูปรายละเอียดรถเพิ่มเติมให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะครับเป็นเพจต่างๆนะครับน้องฟิวส่งให้ดูทุกจุดเลยนะครับขอดูหน้าเล่มน้องฟิวก็ได้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อน้องฟิวได้เลย 065-740-0689 นะครับน้องฟิวมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับสามารถจองออนไลน์กับน้องฟิวได้นะครับน้องฟิวมีส่วนลดพิเศษอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก่อนออกรถเราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจก็ติดต่อน้องฟิวมาได้เลยนะครับน้องฟิวขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย